นาโอยะ อิโนอุเอะเผยเคล็ดลับสู่ความสำเร็จ โดยล่าสุดนั้นนาโอยะ อิโนอุเอะแชมป์โลกรุ่นจูเนียร์เฟเธอร์เวทที่ไม่มีใครโต้แย้ง ได้ออกมาเปิดเผยกับช่อง YouTube ของทาง Top Rank Boxing ว่าเคล็ดลับที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จได้ในทุกวันนี้ ซึ่งนาโอยะ อิโนอุเอะเขาได้บอกว่า ผมชกมวยมาตั้งแต่จำความได้ มันจึงกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของผม ผมยังคงชกมวยต่อไป เพราะผมรักมัน ตั้งแต่ผมเริ่มชกมวย ผมฝึกซ้อมกับครอบครัวเสมอมา การอยู่ร่วมกับครอบครัวเป็นส่วนสำคัญของการชกมวยสำหรับผม ผมฝึกซ้อมกับน้องชายของผมแบบนี้เสมอ ผมมีเขาอยู่เคียงข้าง เพื่อคอยสนับสนุนผมเสมอ นาโอยะ อิโนอุเอะกล่าวสำหรับทางนาโอยะ อิโนอุเอะนักมวยแชมป์โลกในรุ่นจูเนียร์เฟเธอร์เวทเจ้าของสถิติการชก ชนะ ยี่สิบแปด ครั้ง ชนะน็อก ยี่สิบห้า ครั้ง เขายังไร้พ่าย เขาฝึกซ้อมกับทางชิงโง อิโนอุเอะพ่อของเขา และทาคุมะ อิโนอุเอะน้องชายของเขา ที่เป็นอดีตแชมป์ในรุ่นแบนตัมเวทของ ดับเบิลยู บี เอ ที่เพิ่งเสียเข็มขัดให้กับทางเซยะซึซึมิ เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา นาโอยะ อิโนอุเอะในวัย สามสิบเอ็ด ปี จากเมืองโยโกฮาม่า จังหวัดคานากาวะ ประเทศญี่ปุ่น จะขึ้นชกเป็นครั้งที่ แปด ติดต่อกันในประเทศญี่ปุ่น นาโอยะ อิโนอุเอะจะพบกับทางเยจุนคิม นักชกในวัย สามสิบสอง ปี จากโซลประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งมีสถิติการชกชนะ ยี่สิบเอ็ด ครั้ง ชนะน็อก สิบสาม ครั้ง เขาแพ้ สอง ครั้ง เสมอ สอง ครั้ง ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนี้ ที่อาริอาเกะอารีนาในกรุงโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น การชกนั้นจะสตรีมทาง อี เอส พี เอ็น Plus นั่นเอง